Audio Jungle.
นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างใดเสมอด้วยปัญญาไม่มี โรงเรียนบ้านเสลา ตั้งอยู่หมู่ที่ 12 ตำบลชุมแสง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 94 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน ดังนี้ 1. ผู้อำนวยการอรรถพล อริยสิริวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเสลา 2. ครูสุรีรัตน์ พลหนองหลวง ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ 2 และชั้นอนุบาลปีที่ 3 3. ครูวีรวรรณ กาญจนะ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 4. ครูภูวนาถ ไขสาร ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 5. ครูปาวีทิพย์อักษร ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 6. ครูวัชรินทร์ ก้อนโทนพะเนา ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 7. ครูทศนาถ ไพรินทร์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 8. ครูพดุงชูชาติ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และ 9. นายวิสรุต เกตโกธิน ครูธุรการ ผลการปฏิบัติงานด้านนโยบายชุดที่ 1 1. โรงเรียนได้สร้างข้อตกลง ระหว่างผู้บริหารกับครูผู้สอนถึงนโยบาย มีโครงการและกิจกรรมในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน NT คุณครูได้วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล จากนั้นได้มีการทดสอบตามมาตรฐานการเรียนรู้ โดยมีการนิเทศ ติดตาม จากผู้บริหารสถานศึกษา 2. โรงเรียนได้จัดทำโครงการคุณธรรม จริยธรรม ซึ่งทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการพัฒนา ร่วมกันสร้างนวัตกรรม และบูรณาการในชั้นเรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีองค์ความรู้ และมีคุณธรรมจริยธรรมในการดำเนินชีวิต 3. ผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีข้อมูลสารสนเทศในการดำเนินงานครบทั้ง 5 ขั้นตอน มีสื่อและเครื่องมือในการดำเนินงาน เพื่อประเมินผล ปรับปรุง พัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน อีกทั้งเสริมสร้างทักษะชีวิตให้แก่ผู้เรียน 4. โรงเรียนมีแผนงาน โครงการ เกี่ยวกับการพัฒนาการอ่านและการเขียนของนักเรียน โดยคุณครูได้วิเคราะห์สภาพปัญหารายบุคคล จากนั้นใช้สื่อ นวัตกรรมในการพัฒนาและแก้ปัญหา โดยมีการนิเทศ กำกับ ติดตามจากผู้บริหารสถานศึกษา ส่งผลให้นักเรียนทุกคนสามารถอ่านออก เขียนได้ อ่านคล่อง เขียนคล่อง ตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา ผลการปฏิบัติงานด้านนโยบายชุดที่ 2 1. การจัดการเรียนการสอน โดยใช้สื่อทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV โรงเรียนใช้งานการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ครบทุกห้องเรียน มีคู่มือพระราชทานเป็นปัจจุบัน อินเทอร์เน็ตมีความพร้อมต่อการจัดการเรียนรู้ โดยผู้บริหารได้ส่งเสริมให้ครู ได้จัดโต๊ะ เก้าอี้ มุมประสบการณ์อย่างเป็นระเบียบ เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดเตรียมการสอน และนำนักเรียนปฏิบัติกิจกรรม พร้อมๆกับคุณครูต้นทาง จากนั้นบันทึกผลหลังการปฏิบัติกิจกรรม และนำผลจากการวัดประเมินมาวิเคราะห์ผู้เรียน แล้วสอนซ่อมเสริมแก่ผู้เรียน ส่งผลให้นักเรียนมีสมรรถนะทั้ง 5 ด้าน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีทักษะการอ่าน คิด วิเคราะห์และเขียน และมีคะแนนสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ 2. การจัดการเรียนการสอน โดยใช้สื่อทางไกล DLTV ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา คุณครูศึกษาแผนการจัดการเรียนรู้ และเตรียมการสอนล่วงหน้า โดยออกเยี่ยมบ้านนักเรียน พูดคุย ให้คำปรึกษา และจัดส่งเอกสารให้กับผู้เรียน จากนั้นนำมาวิเคราะห์ ทบทวน แก้ไข และพัฒนาร่วมกับผู้ปกครอง จากนั้นได้ส่งเสริมให้นักเรียน เรียนรู้ผ่านระบบทางไกล และได้ส่งใบงาน แบบฝึกหัด ซักถาม ให้คำปรึกษา และติดตามงานจากนักเรียน 3. โครงการทำดีด้วยหัวใจ ลดภัยสิ่งแวดล้อม 3R1G ผู้บริหารได้มอบนโยบาย และวิธีการดำเนินงานของโครงการทำดีด้วยหัวใจ ลดภัยสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมและเผยแพร่ความรู้ในโรงเรียน พัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน และเสริมสร้างวินัยในการจัดการขยะมูลฝอยแก่ผู้เรียน โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการรักษาสิ่งแวดล้อม และมีกิจกรรมการจำแนกขยะ รีไซเคิล การลด การใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่ อีกทั้งพัฒนาครู เพื่อสู่กระบวนการการดำเนินงานในโรงเรียน ผลการปฏิบัติงาน งาน4ฝ่ายในโรงเรียน ด้านวิชาการ โรงเรียนได้มีเกณฑ์มาตรฐานแต่ละระดับชั้น ในเรื่องการอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่อง ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถด้านการคิดวิเคราะห์ ส่งเสริมการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการเรียนรู้ ส่งเสริมทักษะการทำงานและทักษะอาชีพ และสามารถใช้เทคโนโลยีได้อย่างเหมาะสม ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์จากการทดสอบระดับชาติ NT และ O-NET สูงขึ้น อีกทั้งได้มีการกำหนดเกณฑ์น้ำหนักส่วนสูงตามมาตรฐาน ทำให้ผู้เรียนมีสมรรถภาพทางกายตามเกณฑ์มาตรฐาน และให้ผู้เรียนนั้นได้รู้จักการออกกำลังกาย เล่นตามวัย ดูแลสุขภาพกายสุขภาพจิต มีมนุษยสัมพันธ์ และรู้จักปรับตัวเข้าหาผู้อื่น ด้านบริหารงานบุคคล โรงเรียนได้ส่งเสริมวินัย คุณธรรม จริยธรรม การปฏิบัติตนตามมาตรฐานและจรรยาบรรณของวิชาชีพครู ให้คุณครูได้พัฒนาตนเอง ตามสมรรถนะหลักและสมรรถนะประจำสายงาน ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อองค์กร และวางแผนอัตรากำลัง ให้สอดคล้องกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อเป็นกรอบในการวางแผนการจัดการศึกษา คุณครูมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล วางแผนการจัดการเรียนการสอน โดยใช้สื่อ
หนูได้คนแรกหมายเลข1ต้องคู่กับ
อุปกรณ์ เทคโนโลยีกับผู้เรียน
อันไหน อันนี้เป็นบอร์ดการอ่านเครื่องหมายท่าที่หนึ่งคืออะไรคะ
และสร้าง Best Practice มาใช้ในการแก้ปัญหาจากการเรียนการสอน
ห้ามถ่ายรูป
อีกทั้งผู้บริหารได้มี
หาข้อความ
Best Practice มาใช้ในการจัดการศึกษาของสถานศึกษา และได้เยี่ยมชั้นเรียน นิเทศภายในแก่ครูอย่างสม่ำเสมอ ด้านงบประมาณ โรงเรียนได้พัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ เพื่อจัดหาพัสดุครุภัณฑ์ที่จำเป็นต่อการจัดการศึกษา มีระบบการควบคุม ดูแล บำรุงรักษา และการจำหน่ายพัสดุ และมีรายงานการตรวจสอบพัสดุประจำปี ต่อผู้บริหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อีกทั้งได้มีการวางแผนการใช้พัสดุครุภัณฑ์อย่างคุ้มค่า จัดทำบัญชีวัสดุ และทะเบียนพัสดุครุภัณฑ์เป็นปัจจุบัน มีการรับเงิน เก็บรักษาเงิน รายงานทางการเงินถูกต้องตามระเบียบและเป็นปัจจุบัน มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีแผนปฏิบัติการประจำปี มีโครงการ กิจกรรม ซึ่งสอดคล้องกับนโยบาย กลยุทธ์ จุดเน้นของสพฐ.
และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 และโรงเรียนได้มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ดังนี้ 1. บริษัท TJK Service Truck and Bus ได้มอบเงินสนับสนุนจำนวน 5,000 บาท 2. ห้างหุ้นส่วนจำกัด บุญทวีการค้าวัสดุ มอบสีทาอาคารเรียนภายนอก จำนวน 10 ถัง 3. บริษัทเคหภัณฑ์นางรองจำกัด มอบสีทาอาคารเรียนภายนอก จำนวน 3 ถัง ด้านบริหารทั่วไป โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ได้กำหนดวิสัยทัศน์ให้สอดคล้องกับนโยบาย สภาพปัญหา และความต้องการของชุมชน และสรุปผลการดำเนินงานประจำปี จากนั้นได้จัดสถานที่ สภาพแวดล้อมเอื้อต่อการเรียนรู้ ดังนี้ 1. ปรับปรุงอาคารเรียนสปช 120/26 2. ปรับปรุงอาคารเรียนป.1 ช 3. ปรับปรุงห้องเรียนอนุบาล 4. ปรับปรุงห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 5. ปรับปรุงที่นั่งหน้าอาคารเรียนป.1 ช 6. ปรับปรุงที่นั่งสำหรับนักเรียน 7. ปรับปรุงลานหน้าเสาธง 8. ปรับปรุงภูมิทัศน์หน้าอาคารเรียนสปช 120/26 9. ปรับปรุงพัฒนาพระพุทธรูปประจำโรงเรียน 10. สร้างแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ซุ้มผัก 11. ส่งเสริมการเรียนรู้สหกรณ์โรงเรียน 12. ป้ายความรู้ภาษาอังกฤษในโรงเรียน และ 13. ป้ายบอกทางในโรงเรียน ผู้บริหารได้ยึดหลักการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ยึดหลักนิติธรรม ยึดหลักคุณธรรม ยึดมั่นในความถูกต้อง ยึดหลักความโปร่งใส และความรับผิดชอบต่อสถานศึกษา เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ส่วนรวม โรงเรียนได้จัดโครงสร้างการบริหารงานอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม บริหารจัดการโดยใช้เครือข่ายการพัฒนา และบริการทางการศึกษาแก่กลุ่มเป้าหมายอย่างทั่วถึง โรงเรียนส่งเสริมขวัญและกำลังใจ ยกย่องเชิดชูเกียรติผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา จัดให้มีสื่อเทคโนโลยีสู่ห้องเรียน คุณครูสามารถใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนได้ นอกจากนี้ โรงเรียนได้จัดทำไลน์ เฟซบุ๊ก และเว็บไซต์ เพื่อเผยแพร่กิจกรรมของโรงเรียน โรงเรียนบ้านเสลา มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาผู้เรียน ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ มีความพร้อมทั้งกายและใจ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นคนดี เป็นคนเก่ง และมีความสุข เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคม พัฒนาประเทศชาติต่อไป